สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมหมีซีดครับวันนี้หมีซีดมาทำไข่ทอร์นาโดครับคือไปดูคลิปดังๆมาเนี่ยไข่ทอร์นาโดเนี่ยน่ากินมากๆเลยลองทำดูแต่ว่าทำพลาดครับเดี๋ยวเพื่อนๆช่วยกันสังเกตทีนะครับว่าผมเนี่ยทำพลาดตรงไหนนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยผมก็ตอกไข่ลงไป2ฟองนะครับแล้วก็ทำตามวิธีที่เขาบอกก็คือค่อยๆคนไข่ให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับเราจะไม่ใช้วิธีการตีนะครับเพราะมันจะเป็นฟองเราจะค่อยๆคนไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับโดยใช้ตะกร้อคนเนี่ยคนไปเลยนะครับผมก็ทำตามวิธีที่เขาบอกนะทุกคนก็พยายามคนไปเรื่อยๆค่อยๆคนไปด้วยความใจเย็นนะครับซึ่งก็ใช้เวลาอยู่สักครู่หนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้ก็สังเกตได้ว่าไข่เนี่ยเริ่มจะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาทำการ ตั้งกระทะนะครับก็คือ ใช้ไฟประมาณปานกลางนะทุกคนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะครับใช้น้ำมันเยอะพอสมควรเขาบอกผมก็ทำตามนะครับ ก็เยอะของผมก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้ไฟปานกลางไปถึงค่อนข้างแรงนะทุกคนแต่ก็ไม่ได้แรงมากก็อยู่ระดับปานกลางนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็รอให้น้ำมันเนี่ยร้อนอยู่นะครับ ก็ตอนนี้คิดว่าน่าจะร้อนแล้วนะครับเพราะว่ามันมีฟองที่น้ำมันนะครับ ก็ร่อนน้ำมันไปทั่วๆกระทะนะครับ จากนั้นผมจะ ทำการเทไข่ที่ผมตีไว้เมื่อสักครู่นี้ลงไปนะครับ ไม่ใช่ตีสิคนเป็นไข่ที่ผมคนไว้เมื่อสักครู่นี้ลงไปนะครับนี่ ไข่มันก็จะเริ่มเซ็ตตัวใช่ไหมครับผมก็จะเอาตะเกียบเนี่ยทำการรวบเข้ามาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะทำการหมุนนะครับหมุนเนี่ยแต่ตอนหมุนนะครับเพื่อนๆมันดูไม่ค่อยไปเลยอะครับ มันไปแค่นี้เองครับเพื่อนๆเนี่ยครับมันก็เลยไม่เป็นทอร์นาโดขึ้นมา เพื่อนๆลองสังเกต ทีได้ไหมครับว่าผมเนี่ยทำพลาดตรงขั้นตอนไหนนะครับ มันเลยไม่เป็นไข่ทอร์นาโดสวยงามเหมือนที่คลิปดังๆเขาทำกันครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับไหนๆทำแล้ว ก็ต้องกินครับยังไงก็ ขึ้นชื่อว่าไข่ก็อร่อยอยู่แล้วครับราดใส่ ข้าวสวยร้อนๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเอาไปกินกับซอสนะครับแต่ว่า วิธีการทำไข่ทอร์นาโดแบบนี้นะครับผิดนะครับเพราะว่ามันไม่เป็นทอร์นาโดเลยมันออกมาเป็นไข่เจียวนะครับยังไงเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะครับฝากคอมเมนต์แนะนำผมมาทีนะครับว่าผมเนี่ยทำพลาดตรงไหนเพื่อผมจะได้เอาไปปรับปรุงและทำไข่ทอร์นาโดกินได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับถ้าใครรู้นะครับเพื่อจะได้เป็นประโยชน์แก่ตัวผมเองนะครับแล้วก็เพื่อนๆที่อยากทำไข่ทอร์นาโดด้วยนะครับยังไงผมก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ